เธอจำได้ไหมวันมีอะไรที่เราควรเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมะดาที่เผลอในความไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยินดีกว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกทุกวันยังจำได้ไหม เร่งเราเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ นานี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุกใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม